โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาอัพวงแหวนจาก 80,000 ปีเป็น 90,000 ปีนะครับ โดยใช้วงแหวนล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกแก้ว 90,000 ยังไม่มีนั่นเองนะฮะ เวลยังไม่ถึงนะ 61 62 นู่นแล้วครับ น่าจะมา เอาเป็นว่าเราใช้วงแหวนอัพกันเลยดีกว่านะครับ เราจะใช้วงแหวน 70,000 ทั้งหมด 3 วงนะฮะ 60,000 อีก 1 วงนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเราจะใช้วงแหวน 50,000 ทั้งหมด 14 วง ใช้ลูกแก้ว 60,000 อีก 40 ลูก ลูกแก้ว 70,000 อีก 30 ลูก เราก็จะได้เซตนี้มาเลยนะครับ 70,000 3 วง 60,000 1 วง เราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมมา นี่นะฮะ ใช้ 70,000 ทั้งหมด 3 วงนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยฮะ ปึ๊บ 60,000 อีก 1 วง ถ้า 50,000 นี่ไม่เต็มนะครับ ถ้าวงแหวน 50,000 นี่ต้องใช้ 60,000 นะครับ มันถึงจะเต็ม เนี่ยฮะ เอาอัพเลยแล้วกัน ไป เอานะ เรียบร้อย 90,000 เสร็จแล้วครับ ส่วน 90,000 ถึง 100,000 ปี เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ